นิทานเรื่องกระรอกน้อยกับเมล็ดที่แบ่งปัน ณ ป่าใหญ่ที่เขียวขจี มีกระรอกน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าลินดี้ ลินดี้เป็นกระรอกที่ขยันขันแข็งที่สุดในบรรดากระรอกทั้งป่า เขาใช้เวลาตลอดฤดูใบไม้ร่วงในการรวบรวมถั่วและผลไม้แห้ง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ลินดี้ไม่เหมือนกระรอกตัวอื่นๆ เขาเชื่อว่าเมล็ดถั่วทุกเม็ดที่เขารวบรวมมานั้น เป็นสมบัติส่วนตัวที่ไม่ควรมีใครแตะต้องเลย ลิลลี่ มาช่วยฉันหาถั่วตรงต้นโอ๊กใหญ่หน่อยได้ไหม เราจะได้แบ่งกัน คุณป้าคาร่าตัวนาคผู้ใจดีเคยเอ่ยชวน ไม่ล่ะ ลินดี้ตอบ พลางก่อถึงถั่วใบใหญ่แน่น ฉันทำงานของฉันเองได้ และถั่วของฉันก็คือถั่วของฉัน ลิลลี่ซ่อนถั่วทั้งหมดไว้ในโพรงไม้ที่ลับที่สุดใต้ต้นเมเปิลแก่ เขาภูมิใจกับกองถั่วที่สูงเกือบเท่าตัวเขา แต่แล้วฤดูหนาวก็มาถึงเร็วกว่าที่คาดไว้ หิมะเริ่มโปรยปรายลงมาอย่างหนัก และต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวัน ทำให้ลินดี้ไม่สามารถออกจากโพรงได้ วันแรกๆ ลินดี้ยังมีความสุขที่ได้กินถั่วกองโตของเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไป ลินดี้เริ่มสังเกตเห็นว่า โพรงของเขาไม่ได้แห้งสนิทอย่างที่คิดไว้ น้ำแข็งได้ละลายจากรอยรั่วเล็กๆ บนเพดานโพรง และหยดน้ำบนกองถั่วเมล็ดสวยงามของเขา โอ้ยไม่นะ ลินดี้ร้องเสียงหลง ถั่วและผลไม้แห้งทั้งหมด เริ่มนิ่มและขึ้นราอย่างรวดเร็ว เมล็ดที่เคยแข็งและน่ากิน บัดนี้เต็มไปด้วยคราบเปียกแฉะจนกินไม่ได้ ลินดี้รู้สึกหิวและสิ้นหวังมาก เขาไม่มีอาหารเหลืออยู่เลย ในขณะที่กระรอกและเพื่อนสัตว์ตัวอื่นๆ แบ่งปันอาหารกันตั้งแต่แรก พวกเขากลับมีอาหารเหลือเฟือ เพราะพวกเขาเก็บรวมกันไว้ในหลายๆ ที่ และคอยดูแลซึ่งกันและกัน เสียงเคาะเบาๆ ดังขึ้นหน้าประตูโพรงของลินดี้ ลินดี้ นายเป็นยังไงบ้าง เป็นมิก้า หนูนาเพื่อนบ้านของลินดี้ มิก้าไม่ได้รวบรวมถั่วได้มากเท่าลินดี้ แต่เธอแบ่งปันสิ่งที่เธอมีกับเพื่อนๆร่วมป่าคนอื่นๆ เมื่อมิก้าเห็นกองถั่วที่เสียของลินดี้ เธอก็ไม่ได้หัวเราะหรือเยาะเย้ย แต่เธอกลับยื่นตะกร้าเล็กๆ ที่มีเมล็ดทานตะวันและรากพืชที่อบแห้งอยู่ให้ลินดี้ ฉันอาจจะไม่ได้มีเยอะนะลินดี้ มิก้าพูดด้วยรอยยิ้ม แต่เราทุกคนในป่าต่างก็แบ่งปันกัน เราจึงรอดมาได้ตลอด ลองเอาไปกินก่อนนะ และพรุ่งนี้ถ้าหิมะเบาลง เรามาช่วยกันหาที่เก็บอาหารใหม่ดีกว่านี้ดีไหม ลินดี้รู้สึกอายมาก แต่เขารับอาหารจากมิก้าด้วยความขอบคุณ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ลินดี้เรียนรู้ว่า การมีเพื่อนและมีน้ำใจในการแบ่งปันนั้น มีค่ามากกว่าการมีถั่วกองโตแต่เพียงผู้เดียว เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น มิตรภาพคือสิ่งที่ช่วยให้เรารอดพ้นจากความยากลำบากได้เสมอ คติสอนใจ การแบ่งปันและความมีน้ำใจต่อผู้อื่น จะนำมาซึ่งความช่วยเหลือและมิตรภาพที่ยั่งยืน